เลยว่ามากกว่า 20 ประเทศ ที่แสดงความจำนงจะเข้าเป็นสมาชิกบริกส์นะอันนี้คือผู้นำของแอฟริกาใต้นะก็การประชุมก็ 22ก็คือวันนี้
ถึง 24 ค่ะ
นะ ส่วนเซาท์แอฟริกานะบรรยากาศช่วงนี้เขาก็โปรโมทนะอย่างกับฟุตบอลโลกเลยนะ
อ่า
เนี่ยเขามีการโปรโมทอย่างนี้เลยนะฮะ
ค่ะ
ว่ามีอะไรบ้างที่ เซาท์แอฟริกาอันนี้จาก คลิปจากซีสโมเมนต์นะ นี่ คือ ได้มีการต้อนรับนะ ผู้บริหารของเครือเจริญโภคภัณฑ์
ค่ะ
นะซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่นะ
เจ้าสัวธนิน ค่ะ
นี่ โอ้โห จีน
ค่ะ
นะคือพูดถึงเครือเจริญโภคภัณฑ์เนี่ยเขามีการลงทุนใหญ่มากที่เมืองจีนอยู่แล้ว
ค่ะ
นะแล้วก็มีบทบาทสำคัญในเศรษฐกิจบ้านเราด้วยนะซึ่งก่อนหน้านี้การประชุม ธุรกิจจีนโลกที่จัดที่เมืองไทยนะ
ค่ะ
นี่คลิปนี้หลายท่านเนี่ยอาจจะได้ดูแล้ว คือท่านประธานธนินท์ เจียรวนนท์นะ
还缺了经验。
กล่าวในระหว่างงาน
อืม
ธุรกิจจีนโลกที่ไทยนะเป็นภาษาจีนนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไม่มีสคริปต์เลยนะ
อืม
นะ เดี๋ยวลองฟังดูนะฮะ
科技公司，中国的未来。你看当时40几年前，中国没有钱，没有外汇，中国人民的知识对这个国际贸易啊、工业生产啊，还缺了经验。我当时投资了这个摩托车，为什么摩托车会请我们正大去投资呢？它是拖汽公司，是上海汽车公司，是中国最大的企业。
อืมค่ะ
คุณใหญ่แปลสิฮะ
อ๋อก็ท่านก็พูดถึงความสำคัญแล้วค่ะแล้วก็ไม่แปลกนะที่ท่านพูดจีนได้
แต่หลายคนไม่ค่อยได้ยินไงคนไทยเราไม่ค่อยได้ฟังนะฮะ
ไม่แปลกไม่แปลกอ๋อ ค่ะ
คือไม่แปลกอยู่แล้วท่านพูดจีนได้นะไม่แปลกอยู่แล้ว
<laughs> ก็ไม่แปลกนะ
แต่ท่านผู้ชมเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยได้ฟังไง
ค่ะ
นะแล้วก็นี่เป็นการกล่าวแบบไม่มีปาฐกถาไม่มีอ่านเลยอะไม่มีสคริปต์อะนะ
อา ค่ะ
ส่วนนักธุรกิจไทยที่ไปที่จีนทีนี้ สำนักข่าวซินหัวรายงานนะ ที่พาวิเลียนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะเป็นงานแสดงสินค้าจีนเอเชียใต้ที่คุนหมิง ปรากฏว่ามีลูกค้านะแวะเวียนเข้ามาถามไทยสารพัดสินค้าอาหารไทยนะฮะเป็นที่นิยมและเป็นที่ได้รับความสนใจมาก
อืม
นะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเครื่องปรุงต้มยำกุ้ง เครื่องปรุงนะ
ค่ะ ที่แบบสำเร็จรูปแล้วนะ
คือทุกวันนี้ไม่ใช่ว่าจะกินอย่างเดียวจะปรุงเองด้วยทุกวันนี้
ค่ะ เออ
เครื่องปรุงนี่ขายดีฮะ
ค่ะ
นะแล้วเขาขนมาขายในงานนี้18 ตันนะ
อื้อฮือ
18 ตันเครื่องปรุงต้มยำกุ้ง
ค่ะ ค่ะลูกค้าส่วนใหญ่ก็มาสอบถามเครื่องปรุงต้มยำกุ้งนะคะถามกันมากที่สุดเลยค่ะ
โอ้โห คือต้มยำกุ้งเนี่ยเป็นที่รู้จักมาก่อนหน้านั้นแหละแต่เครื่องปรุง
เออ <laughs>
แล้วก็นอกจากเครื่องปรุงต้มยำกุ้งแล้วนะฮะผู้บริโภคที่เดินเที่ยวงานพาวิเลียน ปากันที่พาวิเลียนไทยเนี่ยนะเจอกับอะไรฮะ นี่ ก็มี หมอนทองอบแห้ง
อา
ทุเรียนหมอนทองอบแห้ง
ค่ะ
นะเป็นนักธุรกิจจีนนะ
อืม
นำเข้านะ
ค่ะ
มีแบบนี้ด้วย
อืม
ทุเรียนไทยเนี่ยทุเรียนสดเนี่ยนำเข้าไปเยอะอยู่แล้ว
ค่ะ
นะแต่ทีนี้
เป็นแบบ
วิธีการที่ขายได้ทั้งปี
แปรรูปแบบนี้ค่ะ
แปรรูป นี่
อืม
ร่วมกับทางไทยนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างสินค้าแล้วมีรายงานว่า ทุเรียนอบแห้งที่เฉินในเฉินนำเข้าเนี่ย
ค่ะ
ขายหมดอย่างรวดเร็วในเวลาไม่กี่วัน
อืม
นะที่จัดแสดงงานเนี่ย
ค่ะ
นี่เลย แล้วเมื่อวันที่ 18 สิงหาที่ผ่านมาที่กรุงปักกิ่งนะ ได้มีการเปิดตัวหนังสือนะ Road Story About Belt and Road นะ พูดถึงความสำเร็จของ BRI นะก็คือ เรื่องของ เส้นทางสายไหมใหม่
ค่ะ
ของจีน